อันนี้ใครอีกอะ
ไม่เคยจะมีใครผ่านมาทางนี้ นี่ฉันรออะไรอยู่รอ
น้องร้องเองเหรอ
รู้ตัวอีกทีมัน ฉันนั่งมองแต่นาฬิกาและไม่รู้ว่าตอนนี้เวลาเท่าไรใจมันลอยหายไปใจมันลอยหายไปหายไปไปกับสายลม ฉันพยายามรวบรวมเรื่องราวทุกอย่างและฉันก็เหมือนพยายามจะลืมให้ลงใจที่เคยมั่นคงแต่วันนี้สับสน เหลือเกิน เสียงจากมือถือที่เคยส่งมาให้กับฉันฟังแล้วก็ยังหวั่นไหว
เอ้ ย
การ์ดในกระเป๋าที่ฉันนั้นเธอคงว่ารักและฉันยังเก็บให้ใคร
ช่วยด้วยทุกคนหนูโดนน้องตกแล้ว
ไม่เคยจะมีใครผ่านมาทางนี้ นี่ฉันรออะไรอยู่รอรู้ตัวอีกทีมันก็เห็นแต่
เอาอะไรไม่มีหนู
ไม่เคยจะมีใครกลับมาทั้งนั้นตั้งแต่วันที่เธอเลิกลา อยากให้รับรู้คำที่แสนธรรมดา ว่าคิดถึงเธอ เหงาเกินไป ทรมานยิ่งเหงานานมันจะทำให้เจ็บแต่ก็ยังต้องเก็บแต่ก็ยังต้องเก็บซ่อนความเจ็บไว้ข้างในฉันพยายามรวบรวมเรื่องราวทุกอย่างและฉันก็เหมือนพยายามจะลืมให้ลงใจที่เคยมั่นคงแต่วันนี้สับสน เหลือเกิน เสียงจากมือถือที่เคยส่งมาให้กับฉันฟังแล้วก็ยังหวั่นไหว การ์ดในกระเป๋าที่ฉันนั้นเธอคงว่ารักและฉันต้องเก็บให้ใคร ไม่เคยจะมีใครผ่านมาทางนี้ นี่ ฉันรอ
แก ฉันไม่คิดว่าน้องจะ น้องอาจยอมรับว่าเสียงน้องน่ารักจริงปะ เอออาจอะไม่ยอมรับ <laughs> ฟังต่อดีกว่า
อะไรอยู่รอรู้ตัวอีกทีมันก็เห็นแต่ ไม่เคยจะมีใครกลับมาทั้งนั้นตั้งแต่วันที่เธอเลิกลา อยากให้รับรู้คำที่แสนธรรมดา รู้ว่าเธอนั้นเปลี่ยนนี่ก็ปีหนึ่งแล้วที่เลิกกันไปแต่ฉันก็ยังไม่เปลี่ยนเอาจริงตอนนี้เพราะไม่ได้มีใคร
เว้ยนี่เสียงเพื่อนเหรอ หรอ
แค่ฟ้าเคยไม่คิดจะรักใครมันที่เคยรักเธอตอนนี้เธออยู่ที่ไหนฉันจะไปหาเธอฉันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่เราเคยมีกันและกันเป็นห่วงจะทักไปหาแต่เธอก็รู้ว่าเธอนั้นคงไม่ฟังทำไมถึงพูดเหมือนกันว่าเธอไม่เคยจะรักกัน
อันยองครับ คือเดียว เดียว เออเสียงก็น่ารัก เฮีย เกินไปเป้า เกินไป ไม่ไหวอ่ะเกินไปอันเนี้ย หรือว่าความจริงแล้วหนู แต่แอบขัดกับบุคลิกอยู่นะ อ๋อ แอบขัดกับบุคลิกที่เขาพูดเนิบๆอยู่นะ <laughs> เขาดูดุๆอ่ะ
อุ๊ย
โอ้โห
สวัสดีครับอ้วน สวัสดีครับ
ครับพี่ตี
โอ้โห
โอ้โห
ขอโทษกูลืมพี่ซอย
พี่ตีครับเป็นไหนพี่ เล่นเล่นด้วยได้ไหมครับพี่เห็นบอกใน stream ว่าสาวเนี่ยเป็นแต่งตัวสาวมาเนี่ย ได้ไหมอย่าใจร้ายได้ไหมพี่
มึงมาทางไหนมึงไปทางนั้นเลยเหี้ย
ไม่เอาผมอยากเล่นกับพี่อ่ะ
ไอ้สัส
วิ โอ้ย ไหนไหนไหน